โอ๊ย
ไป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  เอาไปแห้งออกมาขึ้นเดี๋ยว เอาไปแห้ง
เอาสู้กันจะวนดูอะไรแล้วก็วิ่งต่อ อัน ยายอยากมาหน้าแต่ว่ายายยางบ่ไหวหลานๆก็เลยต้องหามเด้อบัดนี้ ยายรักษาขวดดีๆแล้วน่ะอยู่ในมือโฟกัสในมือยายดูยาย ย่านเหล่าร้านเฮียพอนะ เขาไปอยากให้มันทงหน้าเนาะ อยากเปลี่ยนบรรยากาศนอนอยู่ตะบานอะไรก็ได้ โอ้ <laughs> ยายจะคือสมัยแท้